ชาวนีไฟบางคนต้องการให้เพโฮรัน หัวหน้าผู้พิพากษา เปลี่ยนแปลงกฎหมายบางข้อ เมื่อเพโฮรันปฏิเสธ ผู้คนเหล่านั้นก็โกรธและต้องการถอนเพโฮรันจากตำแหน่งหัวหน้าผู้พิพากษา พวกเขาต้องการมีกษัตริย์ไม่ใช่ผู้พิพากษา พวกที่ได้ชื่อว่านิยมกษัตริย์หวังว่าหนึ่งในบรรดาพวกเขาจะได้เป็นกษัตริย์และมีอำนาจปกครองเหนือผู้อื่น ชาวนีไฟผู้ที่ต้องการให้เพโฮรันเป็นหัวหน้าผู้พิพากษาต่อไป เรียกว่าคนอิสระ พวกเขาต้องการอิสรภาพที่จะดำเนินชีวิตและนมัสการดังที่พวกเขาเลือก ผู้คนพากันลงคะแนนเสียงระหว่างอิสระกับคนนิยมกษัตริย์ เสียงส่วนมากอยู่ข้างคนอิสระ ในเวลาเดียวกัน อเมลิไคยาก็รวบรวมกองทัพใหญ่ชาวเลมันเพื่อบุกโจมตีชาวนีไฟ เมื่อนิยมกษัตริย์ได้ยินว่าชาวเลมันกำลังมา พวกเขาดีใจและปฏิเสธที่จะช่วยป้องกันบ้านเมือง แม่กองทัพโมโรไนโกรธที่คนนิยมกษัตริย์ไม่ยอมต่อสู้ ท่านทำงานหนักเพื่อรักษาอิสรภาพให้ชาวนีไฟ ท่านขออำนาจจากผู้ปกครองแผ่นดิน บังคับให้คนนิยมกษัตริย์ต่อสู้ชาวเลมันหรือก็ไม่ประหารเสีย เมื่อผู้ปกครองแผ่นดินคือเพโฮรันมอบอำนาจให้โมโรไน โมโรไนจึงยกทัพไปต่อสู้กับคนนิยมกษัตริย์ คนนิยมกษัตริย์หลายคนถูกฆ่า บางคนก็ถูกจับเข้าคุก พวกที่เหลือยอมสู้รบกับชาวเลมันเพื่อป้องกันบ้านเมือง